วันนี้แม่บ้านจะพามาทำแกงเผ็ดปลาทราย อร่อยแบบแกงใต้ เผ็ดจัดจ้าน หอมใบยี่หร่า รสร้อนแรงค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ แหนมด้วยผักสด อร่อยมาก วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ แม่บ้านซื้อปลาทรายแช่แข็งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาค่ะ ใครจะซื้อที่ตลาดสดก็ได้เลยค่ะ ใบมะกรูด แม่บ้านล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาซอยค่ะ ตัดหัวออก แล้วก็ม้วนๆแบบนี้ค่ะ ซอยเลยค่ะ ซอยเล็กได้ยิ่งดีค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปสามช้อนโต๊ะ ใส่กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อย เสร็จแล้วเปิดไฟผัดพริกแกงกับน้ำค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ ไม่เป็นก้อนนะคะ เติมน้ำเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ ผัดจนหอมดีค่ะ พริกแกงหอมดีแล้วก็เติมน้ำสะอาด กะปริมาณให้พอดีกับปลาทรายที่เราเตรียมไว้ค่ะ แม่บ้านเติมน้ำเพิ่ม ได้ความข้นประมาณนี้เลยค่ะ แกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาทรายลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นปลาอื่นก็ได้นะคะ ปลาดุกก็ใช้แกงแบบนี้ได้เลยค่ะ ปลาทรายถ้าซื้อที่ตลาดสด เขาก็ไม่ได้แล่ให้นะคะ เราต้องมาขอดเกล็ดและทำเองค่ะ แม่บ้านซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เขาก็แล่ทำให้เสร็จเรียบร้อยดีเลยค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะ ชิมรสดูค่ะ มีความเค็มพอดี ความเผ็ดพอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ โรยใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป ตามด้วยใบยี่หร่าค่ะ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เนื้อปลาดีมาก เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟตักเสิร์ฟค่ะ แกงปลาทรายนี้แม่บ้านได้สูตรมาจากร้านข้าวแกงใต้ ร้านประจำที่แม่บ้านกินนะคะ อืม ตักใส่ถ้วยแล้วน่ากินมากๆค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอกันเลยนะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเค็ม หอมๆใบยี่หร่า แล้วก็น้ำแกงเข้มข้น คลุกข้าวสวยร้อนๆ กินกับผักสด มีไข่ต้มสักฟอง ก็อร่อยสุดๆแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ